สำหรับบูธ Mercedesbenz ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับมีไฮไลท์ทั้งหมดอยู่ สาม คันนะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับของ Mercedesbenz นะครับจะพาไปชมทั้ง สาม คันนะครับเป็นใครอื่นไม่ได้นอกจากคุณกายนะครับเดี๋ยวไปติดตามคุณกายดูแล้วกันนะครับว่า สาม คันนั้นมีไฮไลท์เป็นรถอะไรบ้างตามคุณกายไปได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมกายพานุวัฒน์กอสวัสดิ์พัฒน์นะครับ Product Management Manager บริษัท Mercedesbenz ประเทศไทยนะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กันในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ในบูธ Mercedesbenz ครับ วันนี้เรามาดูกันว่าบูธ Mercedesbenz มีไฮไลท์ มีรถอะไรบ้าง และมีแคมเปญโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่รถไฮไลท์กันก่อนเลยครับ ข้างๆของผม สอง คันนี้เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ที่เป็นตัวแทนของแบรนด์อย่าง Mercedes เอ เอ็ม จี ครับ ผมพูดถึงคันแรกก่อนเลยครับ ด้านข้างผมฝั่งนี้ครับ ฝั่งขวาครับ Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที หกสิบสาม โฟร์ เมติก Plus คันนี้นะครับ ซึ่งผมเชื่อได้เลยว่าถ้าคุณผู้ชมดูโลกของมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี ที สาม จี ที สี่ คุณผู้ชมต้องรู้จักกับรถยนต์รุ่นนี้อย่างแน่นอนครับ เราไปดูใกล้ๆกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ ไปเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยครับ กับ Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที หกสิบสาม โฟร์ เมติก Plus คันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ สอง แล้วนะครับแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่ว่ารถรอบที่แล้วเนี่ยที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยได้ทำลายสถิติสนามแข่งในนูร์เบิร์กริงเอาไว้นะครับตอกเวลา เจ็ด วินาทีกว่าๆเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่เรียกได้ว่า เป็น The Beast of Green Hell จริง ๆ เลยนะครับ รอบนี้รอบที่ สอง ของเขานะครับ ภายใต้รหัสตัวถัง ซี หนึ่งเก้าสอง ครับ มาพร้อมกับหัวใจนะครับ เป็นเครื่องยนต์รหัส เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับ ขนาด สี่พัน ซีซี นะครับ วี แปด Bi-Turbo Hot Inside V ที่พกแรงม้ามากถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิด แปดร้อย นิวตันเมตรนะครับ สร้างอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อยในเวลาเพียง สามจุดสอง วินาทีเท่านั้นเองครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ performance แบบนี้เนี่ย มันก็อาจจะโอเคแหละ จี ที นะครับ มันได้ตัวเลขประมาณนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ แต่รถยนต์คันนี้ครับเพิ่มอรรถรสในเรื่องการขับขี่ในหลากหลายมิติมาก ซึ่งส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ย ผมถือว่าเป็นการทำที่ยากมาก ๆ ที่จะทำได้นะครับ อย่างแรกเลยในในเรื่องของ character ของรถคันนี้ก่อน นี่คือครั้งแรกของรถยนต์ จี ที ครับที่จะเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะเป็นแบบหน้าเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ ratio ด้านหลังเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อเข้าสู่ภาวะ drift mode ได้เพียงแค่เข้าโหมดการขับขี่เองครับ ถัดมาครับมาดูกันที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างครับ นอกจากขับเคลื่อน สี่ ล้อแล้วรถยนต์คันนี้ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เรียกว่า เอ เอ็ม จี Rear Axle Steering ที่ล้อหลังสามารถเลี้ยวได้มากถึง สองจุดห้า องศานะครับเพื่อช่วยนะครับทำให้รถยนต์เนี่ยสามารถที่จะเข้าโค้งได้ดีมากยิ่งขึ้น smooth มากยิ่งขึ้น และนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้มาดูในช่วงของด้านท้ายรถตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วครับว่ารถยนต์แบบนี้มีหลายอย่างที่ทำให้ผมประหลาดใจ และเป็นการทำที่ยากมากๆเลย คุณผู้ชมครับการใช้รถดีไซน์แบบนี้นะครับ Mercedes เอ เอ็ม จี หรือรถทรงท้ายกดแบบนี้เป็นคูเป้เนี่ยแน่นอนมันแรง แน่นอนมันเต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีครับ แต่การที่เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดนั้นเป็นไปได้ยากมากๆเลย เพราะว่าพื้นที่บรรทุกสัมภาระของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยสำหรับอดีตที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ารถยนต์รุ่นนี้จะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะครับ มาดูกันด้านนี้เลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับพื้นที่บรรทุกสัมภาระของรถยนต์ เอ เอ็ม จี จี ที คันนี้นะครับ นี่เลยครับ ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราเปิดมาดูเนี่ยเราจะเห็นหัวหมอนทั้งหมด สี่ อันนะครับ ซึ่งเป็นไปตามที่เมืองนอกได้เปิดตัวไว้นะครับก็คือเป็นรถสองบวกสองนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าเลือกสเปคที่เป็นที่นั่งแถวที่ สอง แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ให้มีได้มากสุดถึง หกร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตร และเก็บถุงก๊อฟได้ถึง สอง ใบพร้อมกระเป๋าเดินทางได้เลยครับ เชิญชมได้เลยครับ นั่นหมายความว่ารูปแบบการเดินทางกับรถยนต์แบบนี้ performance สมรรถนะสูงแบบนี้เนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบการเดินทางของคุณไปแน่นอนครับ และที่สำคัญครับการเปิดปิดต่างๆ นี่เป็นรถซูเปอร์คาร์นี่เป็นรถสปอร์ตนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access แล้วก็มี Keyless Go เต็มรูปแบบให้อยู่แล้วนะครับแบบนี้ครับ คันนี้มีการกดสเปคขึ้นมาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ เอ็ม จี Aerodynamic Package นะครับ ตัว Night Package ทู นะครับ ท่อไอเสียต่างๆ ตัวนี้ก็เป็นออปชันที่คุณลูกค้าจะสามารถเลือกสั่งซื้อได้อย่างอิสระเลยผ่านภายใต้รูปแบบการสั่งซื้อที่ชื่อว่า Manufacturer นั่นเองครับ บ้างนะครับ Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการรูปแบบใหม่ล่าสุดอย่าง เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น นะครับที่เรียกได้ว่า จะสามารถคำนวณและควบคุมรูปแบบการขับขี่ได้ยกตัวอย่างเช่นนะคุณผู้ชมสามารถที่จะบันทึกข้อมูลสนามเอาไว้ในรถ แล้วก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ว่าในแต่ละโค้งของคุณขับขี่เป็นยังไงพวงมาลัยกี่องศานะครับคันเร่งเป็นยังไงบ้างเนี่ยเพื่อเอามาปรับทำให้ความเร็วต่อรอบในสนามทำได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งจะเอารถไปขับแบบ drag race quarter mile เนี่ยก็จะมีรูปแบบช่วยเหลือการออกตัวแบบ race start ให้ใช้งานกันด้วยครับกับ Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที หกสิบสาม ครับเป็นไงกันบ้างครับกับ Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที หกสิบสาม คันนี้คุณผู้ชมอยากจะทราบราคาของเขาแล้วใช่ไหมครับราคาจำหน่ายเริ่มต้นถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยเพราะถ้าเทียบรุ่นในอดีตครับราคา สิบแปด ล้านกว่าบาทนะครับกับรุ่นนี้ครับราคาเริ่มต้นเพียง สิบห้าล้านเก้าแสนบาท แล้วถ้าคุณผู้ชมรักและชอบสเปคคันนี้เลยอยากจะได้รถสเปคแบบนี้นะครับราคาจำหน่ายของรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า ล้านนะครับสามแสนเก้าหมื่นบาทโดยประมาณเนี่ยนะครับตั้งแต่พวก Aerodynamic Package Night Package ตัว Performance Seat ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกได้ในเว็บไซต์ mercedes benz dot co dot th ได้เลยครับ คุณผู้ชมอยากชอบรถยนต์ที่เป็นสไตล์ roadster นะครับอยากเปิดประทุนเนี่ยผมแนะนำคันนี้เลยนะครับอีกหนึ่งตำนานที่มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนถ้าพูดถึงรถ roadster คุณผู้ชมจะต้องนึกถึงชื่อรุ่นนี้แน่ๆนะครับกับ Mercedes เอ เอ็ม จี เอส แอล ห้าสิบห้า โฟร์ แมติก Plus คันนี้นะครับซึ่งตำนานแล้วก็พี่ใหญ่ของเขาเลยเนี่ยอย่าง สามร้อย เอส แอล Gullwing เนี่ยได้สร้างชื่อเอาไว้เป็นรถยนต์ roadster ที่สวยที่สุดในโลกอีกรุ่นหนึ่ง แต่รอบนี้ครับเขากลับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีขุมพลังที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น จากรุ่นเดิมที่เราเคยเปิดตัวไปในเครื่องยนต์ เอส แอล สี่สิบสาม สี่สูบ สองพัน ซีซี ใช่ไหมครับหากคุณผู้ชมคิดว่ามันยังแรงไม่พอครับยังไม่เร้าใจพอครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่พัน ซีซี วี แปด แบบ Bi-Turbo One Man One Engine Hot Inside V ที่มีแรงม้ามากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า และแรงบิดมากถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตรครับ รถคันนี้มีฟีเจอร์อะไรบ้าง ถ้าเมื่อกี้ผมพูดถึง โฟร์ แมติก Plus ไปแล้วแน่นอนขับเคลื่อน สี่ ล้อกันแน่ๆนะครับคุณผู้ชมมาด้านนี้เลยครับ รถคันนี้ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ โฟร์ แมติก Plus ครับซึ่งสามารถที่จะเลือกล็อก Vary Ratio ได้จากศูนย์นะครับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเข้าสู่ภาวะ Drift Mode นั่นเองนะครับรวมถึงด้านหลังเนี่ยสามารถเลี้ยวได้มากถึง สองจุดห้า องศา นะครับแล้วรถยนต์คันนี้ครับมีฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งที่เชื่อว่า ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าในงานนี้ไม่มีใครมีฟีเจอร์นี้แน่คุณผู้ชมมาด้านนี้เลยครับสิ่งที่ผมกำลังสัมผัสอยู่นะครับนี่คือผ้าหลังคาแบบ soft top เอ๊ะแล้วผ้าหลังคา soft top มันมันมันใหม่ยังไงเหรอนะครับ ในนี้เราซ่อนลำโพงที่ไม่มีค่ายไหนใช้งานนั่นก็คือเป็น Spider Speaker หรือเส้นใยแก้วนำเสียงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมากเพราะต้องการที่จะทำให้สร้างมิติเสียงแบบสามร้อยหกสิบองศาแต่เมื่อรถเป็นแบบเวอร์ชันเปิดประทุนครับแน่นอนเราวางลำโพงไว้ข้างบนไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยทีม Burmester นะครับทำงานร่วมกับทีม เอ เอ็ม จี ได้สอดแทรกตัวที่เป็นใยแก้วนำเสียงเอาไว้เนี่ยในผ้าหลังคาทำให้เส้นใยแก้วนำเสียงนี้เกิดเสียงมิติด้านบนขึ้นมาได้นะครับทำให้คุณผู้ชมสามารถเต็มอิ่มกับอรรถรสของรูปแบบของเสียงแบบ Dolby Atmos ได้อย่าง ไม่มีขาดตกบกพร่องเลยครับผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับกับรถยนต์ เอส แอล คันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะทราบว่ารถเขาเนี่ยเป็นยังไงเพราะนอกจากมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราได้เปิดเวอร์ชันสี่สิบสาม ไปแต่แน่นอนครับเมื่ออัปเกรดเครื่องยนต์ในรอบนี้เพิ่มลูกสูบเยอะมากกว่าเท่าตัวขนาดนี้มีฟีเจอร์มากแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมอยากทราบในเรื่องของราคาใช่ไหมครับว่าเท่าไหร่เพราะรุ่นเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านกว่ารุ่นใหม่นี้นะครับราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสี่ล้านเก้าแสนบาทครับแล้วสามารถที่จะ configuration ของรถได้อย่างอิสระยกตัวอย่างเช่นสีภายนอกตัวนี้ครับเรามีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แบบเบาะภายในมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ สี หรือถ้าคุณผู้ชมชอบคันนี้เลยเนี่ยราคาอยู่ที่ สิบแปดล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทกับ configuration เท่ๆแบบคันนี้เลยครับโอเคครับคุณผู้ชมครับถ้าสองคันนี้เนี่ยยังไม่พอนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะเราอาจจะมีบางมุมได้ไปขับขี่ในแบบออฟโรดบ้างผมแนะนำอีกรุ่นหนึ่งครับที่ชื่อว่าเป็น The King of Off-Road ครับด้านนี้เลยครับครับผมเมื่อกี้เราพูดในเรื่องของรถมอเตอร์สปอร์ตไปแล้วนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับเราพูดถึงรถยนต์ roadster ไปแล้วนะครับเราไม่พูดถึง The King of Off-Road คันนี้ไม่ได้เลยนะครับกับ Mercedes เอ เอ็ม จี จี หกสิบสาม นะครับซึ่งถ้าผมบอกคุณผู้ชมว่านี่คือรถยนต์ จี หกสิบสาม เวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วใหม่ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมก็จะงงนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะ รถยนต์ G-Class คันนี้ใหม่แล้วเหรอนะครับ จริงๆแล้วใหม่ครับบนรหัสตัวถังใหม่ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู สี่หกสาม ครับและที่สำคัญครับคันนี้เนี่ยมีการออกแบบดีไซน์ภายนอกใหม่ทั้งหมดรวมถึงครับรูปแบบการสั่งซื้อก็ใหม่ทั้งหมดเหมือนกันเดี๋ยวเรามาไล่ทีละสเต็ปกันว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากขุมพลังครับเครื่องยนต์เป็น เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับขนาด สี่พัน ซีซี วี แปด One Man One Engine ที่มีแรงม้ามากถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้าแรงบิดสูงสุดถึง แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับและที่สำคัญรถคันนี้ยังเพิ่มในส่วนของเทคโนโลยี Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ เทคโนโลยีที่สามารถที่จะเพิ่มแรงบิดให้กับรถยนต์ได้บวกอีก สองร้อย นิวตันเมตรเข้าไปด้วยนะครับนอกจากหัวใจใหม่แล้วนะครับแน่นอนเมื่อเราพูดถึงระบบ Mild Hybrid ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับระบบปฏิบัติการที่ดีที่สุดในการใช้ในเรื่องของ power management เนี่ยถ้าไม่พูดถึง เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น ก็คงจะไม่ได้นะครับรถยนต์คันนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่ชื่อว่า Mercedes-Benz User Experience เวอร์ชันเจ็ด หรือแบบเดียวกันกับที่คุณผู้ชมรู้จักกันในรถยนต์ อี คิว เอส นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือได้ว่าเครื่องใหม่แล้ว ระบบปฏิบัติการใหม่แล้ว ดีไซน์เรามาดูกันทีละจุดกันครับคุณผู้ชมเชิญด้านนี้เลยครับตรงนี้ครับ bumper ดีไซน์ใหม่ครับ มีการเปลี่ยนช่องรับอากาศแบบใหม่เพื่อให้เข้ากันและสัมพันธ์กันกับเครื่องยนต์ วี แปด รูปแบบใหม่ของเราตรงนี้นะครับถัดมาด้านข้างครับล้อแม็กดีไซน์ใหม่ครับและที่สำคัญรอบนี้เนี่ยให้เลือกคาลิปเปอร์เบรกได้มากถึงสามสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเงินนะครับสีแดงหรือสีดำครับถัดมาครับเสา A-pillar ตรงนี้ครับแล้วก็สปอยเลอร์ตรงนี้ ทำไมถึงผมถึงต้อง mention ตรงนี้ด้วยรู้ไหมครับคุณผู้ชมเพราะ ตำแหน่งสองตำแหน่งนี้ทำให้นะครับเสียงลมภายในห้องโดยสารเนี่ยลดลงได้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะ present มากๆเลยกับรถยนต์ G-Class คันนี้ครับ ในที่สุด G-Class ของเราก็มี Keyless Go ให้ใช้งานแล้วนะครับซึ่งตัวนี้เป็นรูปแบบกุญแจแบบ Comfort Access ที่จะสามารถที่จะกดเปิดแล้วก็กดปิดได้โดยที่ไม่ต้องยกกุญแจขึ้นมาและนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของรถยนต์ G-Class เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยรถยนต์ G-Class คันนี้พัฒนาในทุกรูปแบบนะครับแต่มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะ present นั่นก็คือสักครั้งหนึ่งที่เราจะซื้อรถยนต์ G-Class นะครับเราก็ไม่อยากจะให้รถยนต์ G-Class ของเราเนี่ยไปซ้ำกับใครใช่ไหมครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า นี้เราได้เปิดตัวอีกหนึ่งแผนกที่ชื่อว่าเป็นแผนกที่สำคัญมากกับบริษัทเราเพื่อที่จะสร้างสรรค์เอกลักษณ์นะครับรถยนต์ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะในแบบตัวบุคคลของลูกค้ารายนั้นๆแบบอิสระนะครับซึ่งแผนกนี้นะครับตอนนี้ในเมืองไทยสามารถเปิด configuration นั้นได้เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้คุณผู้ชมนะครับเมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ Benz Thailand เนี่ยแล้วเข้าไปเลือกรถยนต์ G-Class คุณผู้ชมจะเห็นสีเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็สีภายในเยอะมากๆรวมถึงอยากได้หลังคาสีดำซุ้มล้อสีดำไฟหน้าสีดำตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ารถยนต์ G-Class คันนี้สามารถมีความแตกต่างกันได้มากกว่าหนึ่งล้านสองแสนแบบแบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับนี่คืออีกหนึ่งรูปแบบการสั่งซื้อใหม่ของ Mercedes-Benz ประเทศไทยอย่างคันนี้เลยเนี่ยที่อยู่ข้างๆเรานะครับราคาเริ่มต้น สิบแปดล้านแปด แต่ถ้าอยากได้คันนี้จริงๆก็ ยี่สิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับและนี่คือทั้งหมดของรถยนต์ไฮไลท์สามรุ่นนะครับคุณผู้ชมก็ ก่อนจะจากกันนะครับผมขออนุญาตฝากแคมเปญไว้นิดหนึ่งพูดตรงๆเลยผมอยากขายรถมากๆเลยช่วงนี้นะครับกับคำถามที่มีในใจผู้บริโภคเยอะมากกับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกโซเชียลมีเดียกับรถยนต์ไฟฟ้าว่าใช้งานแบบไหน รถยนต์ไฟฟ้าเราจะดูแลอย่างไงรถยนต์ไฟฟ้าเราจะขายต่อกันยังไงนะครับก่อนจากกันวันนี้ทาง Mercedes-Benz เราได้มีแคมเปญพิเศษที่ชื่อว่า Mercedes-Benz อี คิว Offer ไว้ให้นะครับที่ขจัดทุกข้อปัญหาต่างๆที่คุณผู้ชมมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับส่วนแรกเลยเรามีค่าใช้จ่ายในการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินส่วนแรกหรือเงินดาวน์นั่นเองนะครับและรวมถึงไม่มีบอลลูนด้วยหมายความว่าวันนี้อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ อี คิว ครับจ่าย สี่หมื่นห้าพัน แล้วใช้งานไปได้เลยห้าปีแล้วชาร์จที่ไหนล่ะครับ ถ้าถามผมแบบนี้ผมก็จะตอบได้เลยว่าชาร์จฟรีหนึ่งปีนะครับกับรถยนต์ไฟฟ้า อี คิว แล้วถ้าผมอยากชาร์จที่บ้านล่ะครับได้ครับผมให้ wall box ฟรีหนึ่งให้ฟรีไปเลยหนึ่งลูกหรือแล้วถ้าผมจะ service maintenance อย่างไงผมให้ เอ็ม บี เอส พี Extra Guarantee และ เอ็ม บี เอส พี Easy Care เข้าไปอีกห้าปีรวมถึงในเรื่องของประกันภัยหรือ Insurance นะครับที่คุณผู้ชมจะรู้สึกได้ว่า วันนี้ในโลกโซเชียลจะเห็นว่าราคาของ insurance ประกันภัยต่างๆในรถยนต์ไฟฟ้ามีการสวิงมากๆเลยเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเราให้ฟรีไปเลยนะครับสามปี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเมื่อใช้รถเสร็จห้าปีคุณผู้ชมรู้สึกว่า พี่จะ ขายรถและรถยนต์ไฟฟ้าราคามูลค่าอนาคตจะตกต่ำไหมนะไม่ต้องห่วงครับเรารับคืนทุกกรณีถ้าหากใช้ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนับนี่คือแคมเปญคร่าวๆนะครับของ Mercedes-Benz อี คิว Offer หรือแม้กระทั่ง จี แอล ซี ครับที่ราคาตอนนี้ไม่ข้ามสี่ล้านแล้วครับ ซี แอล เอส ครับผ่อนเพียงเดือนละ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทแบบไม่ต้องดาวน์นะครับก็มีให้เลือกด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังไงถ้าคุณผู้ชมสนใจก็มาในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับที่จะมีจัดตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่หกเมษายนหรือถ้าคุณผู้ชมบอกว่าไม่มีเวลามานะครับก็สามารถที่จะไปที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านก็ได้หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้เพราะว่าวันนี้ Mercedes-Benz ทำรูปแบบธุรกิจแบบ Retail of the Future หมายความว่าทุกที่นะครับราคาเดียวเท่ากันทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ผมกายพันวัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับยังไงขอบพระคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับ คุณกายพาไปชมนะครับสามตัวแรงๆนะครับจากทาง Mercedesbenz ครับ นอกจากนี้นะครับใครยังสนใจ line up อื่นๆนะครับรถรุ่นอื่นๆของ Mercedesbenz นะครับไม่ว่าจะเป็นรถหรูอย่าง Maybach นะครับก็มีเอามาโชว์ด้วยนะครับก็ใครสนใจนะครับแวะมาเยี่ยมชมได้นะครับบูธ Mercedesbenz ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับ